โอ้โห เรื่องนี้บอกเลยว่าสั่นสะเทือนวงการสีกากีแบบสุดๆเลยครับ คือมันเป็นเรื่องของอำนาจ การกล่าวหา แล้วก็ความขัดแย้งที่แบบลามไปถึงตำแหน่งสูงสุดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยทีเดียว เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มมาจากข่าวลือนะครับที่แบบว่อนไปทั่วโลกออนไลน์เลยเกี่ยวกับนายตำรวจที่เรียกได้ว่าดังที่สุดคนหนึ่งของประเทศในชั่วโมงนี้เลยก็ว่าได้ ใช่แล้วครับ ข่าวลือที่ว่าเนี่ยมันพุ่งเป้าไปที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน หรือที่เราคุ้นหูกันในชื่อบิ๊กโจ๊กนั่นเองครับ เนื้อหาของข่าวลือก็คือ เขาว่ากันว่าท่านเนี่ยเตรียมจะหนีออกนอกประเทศแล้วนะ เพราะกำลังเจอกับมรสุมคดีความที่หนักหนาเอาการอยู่ แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นสิครับ แทนที่ท่านจะเงียบๆหรือออกมาบอกว่าไม่จริงครับ เฉยๆนะฮะบิ๊กโจ๊กกลับพลิกเกมแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย ออกมาสวนกลับชนิดที่ว่าโอ้โห เป็นหนังคนละม้วนไปเลย คือพลตำรวจแก่สุรเชษฐ์เนี่ยสวนกลับทันควันเลยครับ บอกชัดๆเลยว่า คนที่หนีไม่ใช่ผม แถมยังยืนยันด้วยนะว่า เออสองปีที่ผ่านมาเนี่ยแทบจะไม่ได้เดินทางไปไหนเลย มีแค่ไปไหว้พระที่ฮ่องกงแป๊บเดียวจริง แล้วที่มันพีคกว่านั้นก็คือ ท่านไม่ได้แค่ปฏิเสธเฉยๆนะครับ แต่ชี้เป้ากลับไปที่คู่ขัดแย้งคนสำคัญเลย นั่นก็คือ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนั่นเอง บิ๊กโจ๊กอ้างว่าคนที่หนีไปแล้วจริง ๆ และดูท่าว่าจะไม่กลับมาเนี่ยคือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ต่างหาก แถมยังบอกด้วยว่าทิ้งลูกน้องไว้เบื้องหลังอีกเป็นร้อยๆนายเลยนะ แล้วประเด็นที่หนักที่สุดก็คือ ท่านอ้างว่าบิ๊กต่อเนี่ยมีส่วนพัวพันกับเครือข่ายเว็บพนัน ซึ่งมันก็คือข้อหาเดียวกับที่ตัวบิ๊กโจ๊กกำลังเจออยู่เลยนะ โอ้โห ทีนี้คำถามสำคัญมันก็เลยเกิดขึ้นมาว่าทำไมต้องเป็นตอนนี้ล่ะ อะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้บิ๊กโจ๊กตัดสินใจออกมาแฉเรื่องทั้งหมดเนี้ยในจังหวะเวลาเนี้ย คือถ้าเราลองดูเนี่ย คดีความของท่านมันก็มีมาพักใหญ่แล้วนะ ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเลย พวกนักวิเคราะห์เขาก็เลยมองว่า เฮ้ย การออกมาพูดในช่วงเวลานี้เป๊ะๆเนี่ย มันต้องมีนัยยะอะไรบางอย่างซ่อนอยู่แน่ ๆ ก็เลยมีการวิเคราะห์แรงจูงใจที่เป็นไปได้ออกมาหลายทางเลยครับ มีตั้งแต่แบบทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมจริง ๆ ไปจนถึงการเดินเกมการเมืองเพื่อเอาตัวรอด เรามาลองไล่ดูทีละทฤษฎีกันนะครับ อย่างแรกเลยคือ เป็นไปได้ไหมว่าท่านมีความตั้งใจดีจริง ๆ อยากจะเปิดโปงคอร์รัปชันเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม หรือ สอง นี่เป็นการสร้างเรื่องราวเฉยๆ เพื่อให้คนเห็นใจ ให้ตัวเองดูเป็นเหยื่อของเกมการเมืองหรือเปล่า หรือ สาม มันเป็นเรื่องของจังหวะทางกฎหมายไหม คือคดีของตัวเองที่ปปช กับศาลปกครอง มันใกล้จะถึงจุดสำคัญแล้ว เลยต้องชิงลงมือก่อน และสุดท้าย หรือว่านี่คือการปูทางเพื่อเข้าสู่วงการเมืองในอนาคตกันแน่ แต่ว่านะครับ เรื่องนี้เอาเข้าจริง ๆ มันใหญ่กว่าแค่เรื่องของนายพลสองคนทะเลาะกันเยอะเลย เพราะว่าสิ่งที่ถูกแฉออกมาเนี่ย มันเหมือนกับการไปเปิดแผลใหญ่ที่ถูกซุกไว้ใต้พรมของวงการตำรวจไทยมานานแสนนาน ใช่แล้วครับ ข้อกล่าวหามันไปไกลกว่าเรื่องตัวบุคคลแล้ว แต่มันกำลังชี้ให้เราเห็นปัญหาการทุจริตในเชิงระบบที่มันฝังรากลึก หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าส่วย นั่นแหละครับ แหล่งข้อมูลของเรามองว่านี่แหละคือหัวใจของปัญหา ไม่ใช่แค่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง แล้วเพื่อจะให้เห็นภาพว่าปัญหานี้มันรุนแรงขนาดไหนนะครับ มีผู้ให้ความเห็นในแหล่งข้อมูลของเราถึงกับท้านะว่า ถ้าโรงพักไหนไม่มีการเก็บส่วย ผมจะไปกราบเลย โอ้โห คือเป็นคำพูดที่มันสะท้อนให้เห็นเลยว่า เขาเชื่อว่าเรื่องนี้มันฝังรากลึกไปทั่วทุกหย่อมหญ้าแล้วจริง ๆ ซึ่งคำท้าที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นในบริบทที่ทั้งประเทศไทยเรามีสถานีตำรวจอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ แห่งทั่วประเทศเลยนะครับ แล้วเนี่ยจะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดของเรื่องทั้งหมดเลยก็ได้ครับ แหล่งข้อมูลเขาชี้เลยว่าก้าวแรกของการแก้ปัญหาคือการยอมรับว่ามันมีปัญหา แต่ที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่ผู้ใหญ่ในวงการตำรวจถูกกล่าวหาก็คือ การทำเป็นมองไม่เห็นปัญหานี้มาตลอด แล้วพอไม่ยอมรับว่ามีปัญหามันก็เลยไม่มีทางที่จะปฏิรูปอะไรได้เลย พอเรื่องมันมาถึงจุดนี้ ปัญหามันก็หยั่งรากลึกขนาดนี้ แถมคนระดับสูงสุดก็เปิดหน้าสู้กันเองคำถามก็คือ แล้วใครล่ะ ใครคือคนที่ต้องเข้ามารับผิดชอบแก้ไขเรื่องทั้งหมดนี้ ในแหล่งข้อมูลเนี่ยเขาชี้ไปที่ สาม ส่วนหลักๆ เลยครับที่ต้องรับผิดชอบ หนึ่ง เลย นายกรัฐมนตรีครับในฐานะผู้มีอำนาจสูงสุดที่จะสั่งปฏิรูปองค์กรตำรวจได้ สอง ก็คือพรรคการเมืองต่างๆ ที่ต้องมีนโยบายเรื่องนี้ให้มันชัดเจน จับต้องได้จริง ไม่ใช่แค่พูดไปเรื่อยๆ และสุดท้ายส่วนที่ สาม ที่สำคัญที่สุด ก็คือพวกเราทุกคนประชาชนที่ต้องใช้สิทธิ์ของเราเลือกพรรคที่ตั้งใจจะแก้ปัญหานี้อย่างจริงจัง เพราะมันเป็นเรื่องที่กระทบกับชีวิตและความปลอดภัยของเราโดยตรงเลย และสุดท้ายเรื่องราวทั้งหมดนี้ มันก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ที่น่ากังวลไว้กับสังคมไทยนะครับว่า ในวันที่คนที่เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของผู้รักษากฎหมาย หันมาสู้กันเองอย่างเปิดเผยแบบนี้ แล้วประชาชนอย่างเราๆจะหันไปไว้วางใจใครได้ล่ะครับ